เวลาอกหักแก้ยังไงแก้ที่มึงไง ก็ไม่ต้องไปมีมึงจะได้ไม่ต้องอกหักถ้าอกหักแล้วทำยังไงมองเห็นโทษของมันว่าเนี่ยคือความทุกข์อย่างยิ่งเป็นยังไงล่ะเวลาไปรักเขาแล้วเขาไม่รักต่อมันรู้สึกยังไงเป็นยังไงล่ะไปรักเขาแล้วเขาทอดทิ้งเรามันรู้สึกยังไงนั่นแหละเรียกว่าการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักย่อมนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจเสมอ วิธีการคืออะไรเลิกทำสิ่งนั้นซะ ง่ายๆอยากมีแฟนทำยังไง โอ้โห ส่องกระจกจ้ะ อยากมีแฟนให้ส่องกระจกก่อนอันดับแรกแล้วพิจารณาตัวเองว่าตัวเองพอจะมีได้ไหมถ้ามีได้ค่อยมีมีไม่ได้อยู่คนเดียวเชื่อกูสบายใจกว่าเยอะ แฟนไม่ทำการบ้านทำอย่างไรอีนี่ปัญหาเยอะนะกูว่า อีนี่ปัญหาเยอะมาก ทุกเรื่องแฟนไม่ทำการบ้านก็ฟ้องกูด้วยนะ มึงก็ไปทำหน้าให้มันดีๆก่อนบางทีอ่ะ สารรูปตัวเองมันก็ไม่น่าทำการบ้านไหมล่ะบางทีก็ทำไม่ลงมะ หัดดูแลตัวเองซะบ้างสิไม่ใช่กลับมาหัวพลุงพลัง หัดทำตัวไปอ่อยสามีบ้างเปลี่ยนการแต่งตัวบ้างไม่ใช่ทำตัวเหมือนยายแก่ๆ80 90ใครก็จะไปเอามึงลงล่ะทีเนี้ยไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีถ้าอยากให้เขาทำการบ้านไม่ใช่ซอมซ่อ ไม่ใช่ทำตัวโทรมแล้วโทรมอีกใครจะไปอยากนึกมีได้ล่ะมันก็นึกเอาไม่ลงอะนะ ไปดูแลตัวเองให้ดีไปพัฒนาตัวเองให้ดีไปดูแลตัวเองเนี่ยให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์มากกว่าเดิมตกแต่งประดับประดาตัวเองถ้าตัวเองยังติดในเรื่องพวกนี้อยู่ก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีอ่ะ ปล่อยวางบ้างก็ได้นะไม่ใช่วันๆขวนขวายแต่ให้ผัวนั่งทำการบ้าน มึงไม่คิดจะไปทำกิจการงานอย่างอื่นเลยเรื่องอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ปวดตดแต่ไม่กล้าตดกลัวเพื่อนว่า มึงก็ไม่ต้องตดมึงกลืนกลับเข้าไปอะนะง่ายๆขมิบกลับเข้าไปซะ โอ้ยแค่เรื่องตดมึงไม่ปัญญานะ มึงเรียนหนังสือกันมายังไงเนี่ย เพื่อนบอกว่าหนูติดผู้ชายแต่มันไม่จริงอ๋อนี่ตอบไปแล้วเนาะ ผัวชอบชวนทะเลาะทำไงดีครับมึงก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับมันสิ โอ้ยมึงจะไปชวนมันทำไมล่ะเนี่ยมึงไปอยู่กับอีกคนที่ผัวชวนทำการบ้านเมื่อกี้เนี่ยไปอยู่ด้วยกัน อีกคนนึงผัวชวนทะเลาะอีกคนนึงเมียผัวชวนผัวทำการบ้านนะมันจะได้เข้ากันได้สักที อยากถามว่า ชอบพูดถึงคนเก่า ควรทำยังไงดีก็หยุดพูดสิจะไปพูดถึงเขาทำไมล่ะคือเราพูดถึงคนเก่าได้แสดงว่าเรายังอาลัยอาวรณ์อยู่ใช่ไหม วิธีการคืออะไร เราต้องพยายามมีสติการพูดนั้นเนี่ยมันเป็นการพูดไปด้วยความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์มันไม่มีสติสัมปชัญญะในขณะนั้นวิธีการคือเวลาจะพูดปุ๊บมันต้องตั้งสติก่อนตั้งสติว่าการพูดออกไปในครั้งนี้ถึงคนเก่าจะมีโทษมีภัยต่อคนใหม่นี้ไหมกับคนปัจจุบันนี้ไหมถ้ามีโทษมีภัยเราต้องยุติการพูดอย่าไปพูดบางทีเข้าใจแหละว่าน้อยใจก็เลยไปยกคนเก่ามาอ้างเพื่อให้คนใหม่เนี่ยมันทำตามในคนเก่าแต่เราลืมไปว่ามันคนละคนกันแล้วเราลืมไปว่ามันจะตอกย้ำให้คนเนี่ยเสียใจเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ทิ้งเรานะเพราะมวลมันเห็นว่าไอ้คนเก่าดีมากนะเมื่อกลับไปคบกับมันสิไม่ต้องมาคบกับกูก็ได้ใช่ไหมล่ะวิธีการคือเราแก้ตัวเองตั้งสติตัวเองให้ดี อย่าพยายามไปเอาใครมายกอ้าง ถ้าจะอ้างเนี่ยอ้างคนอื่นที่ไม่ใช่ผัวเก่ามึงอะไปอ้างใครก็ได้ไปอ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ที่ไม่ใช่ผัวเราอะแต่ถ้าเป็นผัวเรามาก่อนก็ไปอ้างไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไปอ้างใครก็ได้ที่เขาทำตัวดีๆแบบนั้นคู่นั้นเขาหวานจังเลยเรามาทำกันดีไหมแบบนี้เนี่ยมาพูดจากันด้วยวาจาที่อ่อนหวานดีไหม ยกคนอื่นแต่อย่าไปยกคนเก่า ยกใครก็ได้ที่เป็นครอบครัวที่เขาประสบความสำเร็จเป็นเขาที่เขามีความรักความใคร่กันอย่างสมัครสมานสามัคคีไปยกตัวอย่างอย่างนั้นอย่างเงี้ยอย่าไปยกตัวอย่างที่เป็นแฟนเก่ามันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในปัจจุบัน ทำไมมันมีแต่เรื่องคำถามความรักวะเนี่ยสภาพหน้าตาแต่ละคนมันน่าจะพ้นจากเรื่องนี้ได้แล้วนะ อายุอานามมันก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วนะเนี่ยอยากมีผัวทำไงดีคะมาอีกแล้ว อีพวกนี้มันวันๆหาแต่ผัวนะไม่คิดจะหาทำบ้างหรือไงเนี่ย